ฮัลโหลผู้บ่าวฝรั่งอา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 ป้าตำถาดเลยหญิงรสชาตินั้นเลยคือไม่ได้กินนานมากใครสนใจอยากจ้างงานหรือว่าอยากนู่นนั่นนี่อยากชวนไปนู่นไปนี่หรือว่าอะไรต่างๆสามารถแจ้งได้นะคะเดี๋ยวจะก็คือต่างคนต่างอยู่ไปและสิ่งที่ทำให้ในแบบโมโหมากเลยว่าจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วทุกคน ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บไปถึงสวง วันนี้ก็จะมาตำทะเลที่ดิฉันกินในวัยเด็กดิฉันคือชอบมากตำทะเลแบบทะเลอะไรนะทะเลพัทยาสองหรือว่าทะเลบางแสนสองทะเลปลอมหรือเปล่าไม่รู้มาดูเป็นส้มตำที่ดิฉันคัดลอกมาจากความทรงจำในวัยปอขี้ไก่ แถวบ้านฉันตำแล้วขายแบบนี้จริงๆเดี๋ยวจะมาตำให้ดูว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน เธอเห็นอะไรนี่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลผู้บ่าวฝรั่งอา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  นี่นะคะอันนี้คือไมค์ใหม่ของเรานะคะในซื้อมาของยี่ห้อ Hollyland หรือเปล่า Hollyland อันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณอเล็กค่ะขอบคุณค่ะชัดซีนี่วันนี้จะเป็นตำทะเลแบบบ้านดิฉันขายอย่างนี้ค่ะสมัยฉันเป็นเด็กน้อยคือเนี่ยถุงละห้าสิบอะไรเงี้ยคือบ้านฉันขายแบบนี้นี่ น้ำลายแตกมากตอนในกินอะตอนในชิมใช่ไหมทุกคนในรู้สึกว่ามันเหมือนส้มตำที่เนยเคยกินตอนเด็กจริงๆรสชาติกลิ่นอะไรทุกอย่างมาหมดเลยมาค่ะข้างหลังก็ขออภัยนิดนึงนะคะยังไม่ได้เก็บบ้านทุกคนมาค่ะ อืมอืม อืม ส้มตำบ้านฉันมากนี่มันจะมีความแบบตำทะเลสมัยบ้านเราก็จะเป็นแบบกุ้งเล็กๆหอยเล็กๆเศษปลาหมึกใช้คำว่าเศษเศษกุ้งเศษปลาหมึกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะตอนนั้นเลยคือแบบรู้สึกว่ามันอร่อยมากมาค่ะ อืม อืมอันนี้ได้พริกมาด้วยค่ะ อืมวันนี้เนี่ยใส่ถั่วงอกในส้มตำด้วยถั่วงอกดิฉันก็คือไปเจอที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ อืม มีกระหล่ำลวกด้วยทุกคนสะใจมากเป็นรสชาติที่แบบเลิกโรงเรียนอะชวนเพื่อนไปกินส้มตำไปไปกินส้มตำข้างบึงอะไรเงี้ยไปกินตำปลาตำถาดไปยิงรสชาตินั้นเลยคือไม่ได้กินนานมากอะค่ะ อืม อืมแล้วที่เขาเป็นแบบอันเนี้ยที่เนยซื้อมามันเป็นกุ้งมันมีกุ้งมันมีหอยแมลงภู่มันมีปลาหมึกแล้วเขาก็เหมือนแบบลวกแล้วเอาใส่แพ็กเกจเดียวกัน packaging เดียวกันใช่ไหมทุกคนใส่ใส่ถุงเดียวกันแล้วก็เอามาขายเขาไว้ทำแบบเหมือนเป็นสปาเกตตี้แล้วเอาซีฟู้ดใส่อืมเนยไปเจอมาที่เอดิก้าเนยก็เลยซื้อมาเลยค่ะตำทะเลบ้านเฮาต้องเข้าแล้วเท่านั้นที่สุด number one นะน้องนะอืม อืม <laughs> วันนี้คือกินจริงอะไรจังเพราะมันแซ่บเกินอะทุกคนแจ้งข่าวนะคะเนยจะกลับไทยวันที่ห้ากุมภานะคะแล้วก็กลับเยอรมันอีกทีวันที่สิบมีนานะคะถ้าใครสนใจอยากจ้างงานหรือว่าอยากนู่นนั่นนี่อยากชวนไปนู่นไปนี่หรือว่าอะไรต่างๆสามารถแจ้งได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ติดต่อไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะอืมจ้างเถอะผงชูรงผงชูรสอะไรสปอนเซอร์ผงชูรสอะไรเข้าเถอะเพราะว่ากินจนโปกสาวแล้วเออพูดเล่นนะมันไม่โปกนะกินผงชูรสไม่ได้ทำให้โปกนะทุกคนมันเป็นมุกตลกตลกกันเฉยๆเนยอะโดนด่าเยอะมากที่แบบว่าชอบพูดว่ากินส้มตำแล้วหัวโปกแบบว่าเออชอบพูดเล่นกับเพื่อนๆในเพจหรือว่าเพื่อนๆใน Facebook หรือว่าเออใน YouTube อะไรเงี้ยนี่ก็บอกเออโปกสาวอะไรเงี้ยแต่ที่จริงผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมร่วงถุยแต่ที่จริงผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมร่วงผมหล่นนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะถ้ามันอันตรายจริงเขาคงเอามาขายไม่ได้พี่สาวอืมวันนี้เนยถ่ายคลิปเป็นวันเสาร์ใช่ไหมทุกคนแล้วอีกสองวันเนยจะต้องไปโรงเรียนแล้วเนยตื่นเต้นมากไปซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์ปากกงปากกากระเป๋าดินสอต้องเป็นแบบชมพูพิงค์ปานเขาโรงเรียนอนุบาลมายิงเหมือน feel จะได้เข้าโรงเรียนอีกครั้งดิฉันคือตื่นเต้นมากวันจันทร์เดี๋ยวจะแอบถ่าย vlog มาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงไปโรงเรียนวันแรกแอบตื่นเต้นอะกลัวไม่มีเพื่อนค่ะกลัวไม่มีเพื่อนคบไม่ใช่อะไรหรอกเออ อืม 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 โอ้อันนี้อร่อยจริงอ่ะมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยมาก มีใครเป็นไหมส้มตำแถวบ้านใครแบบชอบตำแบบติดหวาน อืมตำทะเลตำมั่วตำซั่วสมัยเด็กแล้วแม่ค้าก็จะชอบตำติดหวานนิดๆใส่กุ้งแห้งที่มันแดงๆอ่ะกุ้งแห้งอันเล็กๆอ่ะอู้ปรากฏว่าแซ่บหลายอร่อยมากอืม อืมคือคลิปนี้ตั้งใจกินมากพี่สาวอืมโอ้ย คำนี้ค่ะโอ้ยคำสะใจ คือเนยชอบกินผักอันนี้มากเลยมันหวานหวานเย็นเย็นๆอมเปรี้ยวนิดๆพริกหวานอร่อยมากคือมีคนอะถามเนยเข้ามาเยอะมากว่าถ้าไม่ได้ทำงานร้านนวดแล้วจะไปทำงานที่ไหนมีแผนหรือยังจะไปทำงานอะไรหรือว่าบางคนเออไปทำงานกับคนแก่ไหมที่ว่าดูแลคนป่วยดูแลอะไรเงี้ยไปเรียนต่อไหมนู่นนั่นนี่พูดตรงๆนะทุกคนเนยรู้สึกว่าเนยอะขี้เกียจมากดิฉันคือขี้เกียจในการไปเป็นลูกน้องเขามากเพราะว่าฉันไม่รู้สิทุกคนเนยเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครบังคับอะถ้ามันจำเป็นต้องจริงๆเนยก็ต้องไปต้องทำตอนนี้เนยยังไม่ได้มี plan ว่าเรียนจบมาเนยจะไปทำงานอะไรเพราะว่าคอร์สที่เนยเรียนอะคอร์สภาษาที่เนยเรียนอะมันหกเดือนเว้ยครึ่งปีพี่สาวครึ่งปีค่ะขอเวลาคิดอีกนิดนึงว่าจะทำอะไรดีแต่สำหรับเนยอะเนยอยากทำ YouTube แบบออกมาทำแบบเต็มตัวแบบ YouTube ทำคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือเนยชอบเนยชอบเวลาได้พูดกับกล้องเวลาได้คุยกับเพื่อนๆแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์น้องเนยอย่างนั้นอย่างนี้เออมันแบบรู้สึกว่ามีเพื่อนจริงๆเนยรู้สึก happy กับการทำคลิปมากแล้วก็เนยก็คิดว่าเนยอาจจะแบบหาคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมหรือว่าหาอะไรที่มันเป็นสาระมากกว่านี้เออมาแชร์กันกับพี่ๆเพื่อนๆในในช่องของเนยอะไรเงี้ยเนยก็เลยคิดว่าอาจจะออกมาทำ YouTube แบบเต็มตัวแบบตั้งใจ พัฒนาช่องให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วคือแบบเนยมีคอมเมนต์นึงที่เนยอ่านแล้วเนยแบบน้ำตาแบบซึมเลยเนยรู้เลยว่าเพื่อนๆที่ติดตามเนยในช่อง YouTube หรือว่าใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนคือเนยอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์นึงอ่ะเนยดีใจมากเนยแบบซึ้งเลยเขาบอกว่าพี่เป็นกำลังใจให้น้องเนยนะคะอะไรเงี้ยถึงแม้แบบเออมีเรื่องร้ายๆเข้ามาพี่ก็แบบจะคอยดูคลิปดู support ถึงแม้ช่วยอะไรไม่ได้พี่ก็จะช่วยแบบกดไลค์กดแชร์ให้เนยอะไรเงี้ยคือพี่รู้ว่ารายได้หลักของเนยมาจากวิวมาจากกดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ยคือเนยอ่านแล้วแบบอุ้ยแบบพี่พยายามไม่แบบข้ามโฆษณาเพื่อให้เนยได้เงินอะไรเงี้ยเขาพูดแบบเนยแบบเนยดีใจอ่ะทุกคนคือแบบอุ้ยทำไมเขาแบบแคร์ความรู้สึกเราขนาดนี้อะไรเงี้ยมาคำนี้จุ้งจุ้ง แล้วก็ยังยืนยันนอนยันว่าจะทำคลิปต่อไปถึงแม้ว่าใครจะมาแซะเราว่าคลิปไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นดังไม่เห็นมีคนดูอะไรเลยโกหกหรือเปล่าได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้นะคะอืมคือถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรถึงจะไล่ดิฉันออกมาจากที่ทำงานแล้วก็ไม่ต้องมาแบบพูดถึงกล่าวหากันคือต่างคนต่างอยู่นะคะเพราะว่าคุณพูดอะไรฉันก็ได้ยินหมดนะคะฉันรู้นะคะฉันรู้แต่ฉันไม่พูดแค่นั้นอืม อืม พูดแล้วโมโหเรื่องนี้อ่ะทุกคน ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดใน TikTok หรือว่าใน Facebook เนี่ยอาจจะรู้แล้วแหละ คือเนยโมโหมากวันนั้นอ่ะ ถามแค่นี้ว่ามีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ฉันลบคลิป YouTube คะมีสิทธิ์อะไรก่อน จ่ายเงินค่า YouTube ให้ฉันโลคือโทษนะ คือสมมติว่าไล่กันออกจากงานแล้วก็คือไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาแบบ ไม่ต้องมาพูดให้เออให้มันเยอะไปกว่านี้เข้าใจไหมทุกคนคือ คุณไล่เราออกจากงานแล้วแทนที่คุณจะเออปล่อยมันช่างมันสงสารหรือว่าเมตตากรุณาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือแบบเออปล่อยมันไปต่างคนต่างอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่าดิฉันไม่มีถนนหนทางไป เออ ก็คือไล่ฉันออกแล้วก็เออมีความเอ็นเออเขาไม่เรียกเอ็นดู ไล่ดิฉันออกแล้วก็สงสารนิดนึง ถึงแม้ว่าไม่อยากมองว่าฉันเป็นหลานก็มองฉันว่าเป็นมนุษย์โลกคนหนึ่งไม่ต้องมาคอยพูดจิกพูดตามหลังฉันว่าเดี๋ยวมันออกไปมันก็ไปเกาะผัวมันกินกูไม่น่าสอนมันนวดเลย หรือว่าอะไรเงี้ยคือไม่ต้องพูดก็คือต่างคนต่างอยู่ไป และสิ่งที่ทำให้เนยแบบโมโหมากเลยว่าจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วทุกคนเนยจะพูดเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้าย และเขาก็ดู YouTube เนยถ้าดูอยู่นะคะเขาบอกให้เนยถ้าสมมติว่าอยากแบบเออกระชับความสัมพันธ์หรือว่าอ่ะไม่ใช่กระชับความสัมพันธ์ฉันก็ไม่ได้อยากกระชับก็คือว่าถ้าอยากให้ฉันลบคลิป หรือว่าไม่อยากให้ฉันพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดีทำไมคุณไม่เขียนข้อความมาหาดิฉันเองว่าเออลบคลิปออกนะนู่นนั่นนี่พูดอะไรให้มันแบบเออถ้าอยากให้มันแบบจบกันสวยๆเข้าใจไหมแต่นี่คุณเลือกที่จะเขียนไปหาแม่ฉันทักข้อความไปหาแม่ดิฉันค่ะ และไปด่าแม่ฉันแบบไปใส่อารมณ์ใส่แม่ฉัน ซึ่งแม่กูไม่รู้เรื่องค่ะ แม่ดิฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น what happened ค่ะ ไปเหมือนแบบเอออยากอยากประจานความชั่วฉันให้แม่ฉันฟัง แต่อย่าลืมนะคะว่าแม่เขาคือแม่ฉันค่ะ she's my mother ค่ะ my mother ค่ะ โทษนะ my mom ค่ะ เขาเรียกอะไรไปใส่อารมณ์กับแม่ฉันมันถูกหรอ ถ้าคุณอยากเออสงบศึกกับฉันก็เขียนทักมาหาฉันตรงๆ พูดกันตรงๆ แต่อันนี้คือเขียนไปเพื่อจะไปประจานความชั่วแบบการกระทำของฉันให้แม่ฉันฟัง เพื่อที่จะให้แม่ฉันมาแบบมาด่าฉันหรืออะไรเงี้ย แต่เสียใจนะคะ แม่ฉันก็คือแม่ฉันค่ะ อืม แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เอาลูกเอาหลาน เอาญาติพี่น้องมาอีกแล้ว เอามาก็มีแต่แย่ๆ เอามาแต่แบบเอามาก็มีแต่คนแย่ๆอะไรเงี้ย โทษนะคะ ฉันมาเพราะวีซ่า au pair นะคะ อย่าลืมนะคะ คนที่ให้เอกสารฉันก็คือ host ฉันนะคะ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าฉันให้เธออยู่ที่อยู่ที่นอน ถ้าฉันไม่บอกกับ host ว่าไม่ให้ที่อยู่ที่นอนเธอ เขาก็คงไม่ตกลงมา โทษนะคะ ให้ฉันอยู่ไม่เกิน สอง เดือน แล้วไล่ฉันออกจากบ้านบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ต้องมาหาแล้วนะที่บ้าน อยากมีเวลาส่วนตัวกับครอบครัว อันนี้คือยังไงคะ เออทั้งทั้งที่ก็รู้ว่าฉันมาอยู่ต่างประเทศ ฉันไม่มีใคร ฉันไม่รู้จะพึ่งใครอยู่แล้ว ฉันก็คิดว่าเออเขาคือญาติผู้ใหญ่เหมือนแม่ฉัน แต่ไม่เกิน สอง เดือนมาบอกว่าอยากอยู่กับครอบครัวอยากมีเวลาส่วนตัวเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ต้องมาค้างที่บ้านแล้ว อันนี้คือบุญคุณไหมคะ ถ้าบุญคุณก็ขอบคุณมาก แต่ที่ฉันทำฉันทุกอย่างให้คุณ ฉันก็คิดว่ามันลบล้างกันแล้วนะ อืมช่วยทุกอย่างงานบงงานบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะยอมให้ทุกอย่าง ฉันไม่อยากจะพูดเยอะนะคะว่าเป็นอะไรยังไง แต่ว่าถ้าคุณไม่จบเอาไปพูดให้ยายฟังหรือว่าคนอื่นฟัง ถ้าไม่จบฉันทำคลิปอีกค่ะ และฉันจะพูดแบบเวอร์ชันเต็มค่ะ และฉันก็ไม่อายด้วยว่าฉันทำอะไรไปหรือว่าคุณทำอะไรไปนะคะ แล้วก็ค่าเครื่องบินค่าอะไรคือ host ฉันนะคะเป็นคนจ่าย อืมค่าเครื่องบินคือนั่งหัวทองทองๆนะคะเป็นคนจ่ายให้ฉันนั่นแหละทุกคนก็ถ้าอยากต่างคนต่างอยู่ก็คือต่างคนต่างอยู่ไปไม่ต้องมาแบบเออโทรไปฟ้องคนนู้นคนนี้โทรไปฟ้องยายไม่สงสารเขาหรอกเขาแก่ขนาดแล้วแทนที่จะให้ความสบายใจเขาเสียใจนะคะ คนอื่นเขารู้ค่ะว่าใครเป็นอะไรยังไงนิสัยยังไงเนาะเขารู้กันหมดค่ะ จบทุกคนอันนี้คือจบ topic นี้คือจบประมาณนี้ทุกคนคือเรื่องที่ทำให้ฉันหัวร้อนได้คือฉันหัวร้อนมากคือมีอะไรทำไมไม่คุยกับฉันตรงๆ จะโทรไปด่าไปวีนแม่ฉันทำไมเขาเกี่ยวอะไรด้วย เลิศเลอเวิร์นเวอร์อันนี้คือกินได้เยอะนะเนี่ย ปกติกินไม่ได้เยอะขนาดนี้นะทุกคน คือมันอร่อยมาก มัน feel ตอนเด็กๆมาก อืม อืมคำนี้ อืมแซ่บๆ มาค่ะ อืม อืม อร่อยมาก คือมีคนคอมเมนต์ถามมาเยอะมากว่าพริกอันนี้มันเผ็ดไหมพี่เนยกินแล้วมันไม่เผ็ดหรออะไรเงี้ย มันเป็นพริกหวานนะทุกคนมันไม่เผ็ด อันนี้ที่คนที่นี่เขากินเป็นเหมือนของว่างเลย เป็นเหมือน snack อืม คือเด็กที่เนยเคยเลี้ยงน้องที่เคยเคยเลี้ยงก็เวลาเลิกเรียนมาเนยก็จะแบบหั่นไปให้เขากินเล่นๆนะคะ เวลาดูทีวีหรืออะไรเงี้ย อืมมันหวานแล้วมันเปรี้ยวนิดๆอ่ะ มันอร่อยแซ่บอ่ะ อืม อืม ก็ทุกคนอย่าลืมนะคะในกลับไทยวันที่ ห้า กุมภาถึงวันที่ สิบ มีนานะคะ ถ้าใครอยากจ้างงานหรือว่าสงสารเอ็นดูหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จ้างมาได้นะคะ เดี๋ยวเนยทิ้งไลน์แอดไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ นั่นแหละหาตังพายายกับพาแม่ไปเที่ยวค่ะทุกคนเออวันนี้เนยไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจเนยด้วยนะคะ วันนี้เนยไปแล้วนะ บ๊ายบาย